ไม้ไร้สีไร้เสียงนะฮะนี่ครับผมมีตัวตามมากัดแน่นอนนะ ช่วงนี้ปลามันเคี่ยวครับเพราะว่า น้ำมันตื้นนะมีตัวครับโดนจนได้ครับน้ำมันตื้นนะฮะนี่ฮะดำถึงแน่นอนนะมีไซส์ด้วยนะฮะโอ้โหกดครับกดครับโอ้โหแรงครับแรงครับโอ้โหมีไซส์ครับ เสียงก็คิดเอาท่านี่ฮะไซโลครับผมนี่ฮะกาวเครื่องเดียวนะฮะนี่ครับ ตะกงตะกั่วไม่ปิดเลยฮะแต่ต้องเอามาเสียงมันจะกินหรือเปล่านะ เนี่ย เอ้าโดนครับผมบอกแล้วโดน บนไว้โดนเลยฮะ ก็เนี้ยได้ฮะกระสูบขีดนะครับผมเดี๋ยวมันจะกิน action แล้วจะกินที่สีนะฮะมาดูกันนะดูอีกไหมดูนะฮะ ตีไปหลังกอไผ่เลยครับน้ำหนักดีตีไกลมากครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหวิ่งครับวิ่งครับ ไม่รู้ปลาอะไรฮะ นี่ครับงานไม้มือเปล่าๆนะฮะ ไซโลแน่นอนนะตัวนี้ นะ ไม่ต้องทำสีนะไม้ไหมฮะนี่ครับ โอเคครับผมลุยต่อ
นี่ครับ มีแต่กระดูกครับ
ครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและเพื่อนๆและน้องๆนักตกปลาที่รักทุกท่านนะครับเจอกับผมอาร์5 fishing freely อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพามาลุย ไม้สะพานเขียวนะฮะบ้านไร่ซับม่วงนะครับนี่เส้นทางก็ มาเริ่มที่ สะพานข้ามมอเตอร์ไซค์ สถานีรถไฟซับม่วงนะฮะแล้วก็ขี่ตามเส้นทางนี้เลยนะครับผม ก็จะเอาปลั๊กไม้นะฮะที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมาลองทดสอบดูว่า จะเด็ดหรือเปล่านะฮะว่า ถ้าเรามาใช้สีกับ ใส่เม็ด ลูกปืนเข้าไปให้มีเสียงนะฮะมันจะ มานหรือเปล่านะฮะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือ เป็นการทดลองนะฮะทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับก็ไปติดตามชมคลิปกันได้นะครับ กับไม้สะพานเขียวกับเหยื่อ ไม้ไร้สีไร้เสียงนะครับ ก็มาชมกันว่าจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับแต่เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับตกจริงๆครับไปชมคลิปได้เลยครับผม
ปักไม้ไร้สีไร้เสียงนะฮะนี่ครับผม หลังจากทำเสร็จเมื่อเช้าเอามา test นะฮะดู action นะครับ นี่ครับทำมา2ตัวนะฮะ action เดียวกันเลยนะฮะอย่างนี้นะฮะนี่ครับผม ปัก5 เซนครึ่งนะฮะ เฮ้ยตัวนี้6 เซนนะ6 เซนขออภัยนะ ก็ยังไม่ตัดแต่งอะไรให้มันเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมี เพิ่ม <coughs> มันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจผมด้วยนะ Fishing Philly เด้อ ก็ไม่มีค่อยมีเวลามาเท่าไหร่ช่วงนี้ หน้าดินก็หยุดไปก่อนครับ ลูกเข้าโรงเรียนก็ต้องไปส่งไปรับลูกฮะก็เลย เข้าฤดูการตีกระสูบก็ต้องใช้เวลาน้อยๆฮะสำหรับตีกระสูบเนาะ หน้าดินก็ต้องใช้เวลาเยอะก็ต้องช่วงปิดเทอมของลูกชายนะ ดูจะมีแต้มเพิ่มไหมนะครับนี่ฮะเลือกชันดูไปคันก็รู้ว่า สั่นไหวขนาดไหนฮะ <coughs> ไม่มีการเคลือบอะไรนะมีแต่เคลือบกาวเดียวนะฮะนี่ฮะ แล้วกลับไปก็ไปแต่งนิดๆหน่อยๆฮะนี่ครับผม ใช้ chicken hook ทางเดียวก็พอนะฮะ ยิ่งกอไวยิ่งสั่นตัวแรงฮะเห็นสังเกตไหมครับเนี่ยดูปลายคันก็รู้นะเนี่ยขย่มนิดนึง ขยับไปคันนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวมีตัวตามมากัดแน่นอนนะ ช่วงนี้ปลามันเคี่ยวครับเพราะว่า น้ำมันตื้นนะมีตัวครับโดนจนได้ครับน้ำมันตื้นนะฮะนี่ฮะดำถึงแน่นอนนะ อย่างเงี้ยเล้าๆหน่อยๆฮะกอหยุดๆนะ กระสูบชโดดูกันฮะนี่ฮะผม น่าจะมีไซส์ด้วยนะฮะโอ้โหกดครับกดครับโอ้โหแรงครับแรงครับโอ้โหมีไซส์ครับ นี่ฮะปักนะฮะกอหยุดๆนะโอ้โหไซส์ใหญ่นะ เมื่อกี้กัดเลยนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะ มันอยู่ที่ action แล้วอยู่ที่สีกับเสียงก็คิดเอาท่านี่ฮะไซโลครับผมนี่ฮะ กัดกันให้เห็นอย่างนี้นะฮะ ถ้ามันมีเสียงกับแสงขนาดไหนฮะนี่ขนาดแบบ ไม่ต้องอะไรมากเลยนะเนี่ยกระสูบเกือบบอสแต่ไม่บอสเท่าไหร่นะ ปักไม้นะฮะไร้สีไร้เสียงฮะ ตกมันสดไปเลยนะฮะ แล้วกลับไปแต่งให้สวยกว่านี้นะ เนี่ยดูไซส์นะฮะก็ สวยเลยนะฮะนี่ครับ มันไม่ใช่ฤดูนะครับฤดูนี้มันเป็น ถ้าน้ำเยอะๆมันจะจับฝูงนะฮะตียังไงก็กินนะแต่ตอนนี้เราต้องหา หลุมที่มันแบบว่าช่วงแคบหลังหินหลังตอเงี้ยถึงจะโดนนะกระสูบนะครับ เนี่ย ผลงานปักอาเด้อโอ้ยเกาะหมิ่นอย่างงี้สงสัยจะหลุดแน่เลยตัวนี้ ไม่มี gripper นะฮะ ลองเสี่ยงยกดูฮะหลุดแล้วก็หลุดนะแต่ไซส์ดีนะตัวนี้มีเกือบโลแน่นอนปึ๊บโอ้อยู่ครับผม นี่ฮะ นะครับ เป็นทางเดียวนะปักอาฮาเด้อนะ นี่ครับ ดูผลงานนะฮะมีแค่สีกาวเคลือบเดียวนะฮะนี่ครับ ตะกงตะกั่วไม่ปิดเลยฮะแต่ต้องเอาไม้ปิดนิดนึงนะฮะให้มันแบบ สวยๆขึ้นนี้ขึ้นไปนิดนึงฮะ โอเคครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะฮะฝากติดตามนะอา Fishing Philly เด้อ ทาง YouTube และทาง TikTok ด้วยก็ดีนะฮะนี่ฮะ Facebook ก็ส่งมากามานะฮะเดี๋ยวจะไปหมายเขื่อนบ้างนะฮะ วันนี้มา test เหยื่อเฉยๆฮะกะจะไปเล่นเขื่อนกับพี่ลุงวัน ปลืนนะนัดกันไว้ผมก็จะทำเหยื่อเผื่อแกตัวหนึ่งนะ โอเคครับผมดูแต้มต่อไปจะได้เพิ่มหรือเปล่าแล้วเนี่ยเยอะมากกระสูบนะมันขึ้นมาเป็นฝูงนะแต่ปีนี้มันจะเป็นกระสูบโทนนะฮะ น้ำไม่เอ่อนะลำตะคองน้ำเหมือนจะแห้งๆมากๆเลยนะ มาดูกันนะกับปลั๊กไม้ไม่ทำสีทำเสียงมันจะกินหรือเปล่านะ เนี่ย เอ้าโดนครับผมบอกแล้วโดนบนไว้โดนเลยฮะโอ้ย เดี๋ยวปลั๊กนะฮะนี่ก็ยามเย็นแล้วนะ ก็นี้ได้ฮะกระสูบขีดนะครับผม หลังตอหน้าหินหลังตอนะ หน้าตอช่องแคบๆของลำตะคองนะ ของคลองน้ำไหลนะมันจะมีตัวนะฮะนี่ไซส์ก็รุ่นแขนนะครับ กระสูบนะฮะกับปลั๊กผมทำเองนะตัวนี้ปลั๊กไม้นะฮะตัวใหม่ก็จะน้ำหนัก หนักขึ้นมาหน่อยนะฮะทำมา2ตัววันนี้เอามา test นะ อยู่ที่บ้านอากาศร้อนนะ เปิดแอร์ก็เปลืองไฟนะนี่นะครับ ไฟดีเลยนะฮะดูฮะปลั๊กยังไม่ได้ทำอะไรนะเห็นไหม เนี่ยกินเต็มปากใส่ไปทางเดียวนะฮะ นี่ครับผม โอเคแต้มต่อไปฮะจะโดนปลาอะไรต่อนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวครับผมปลั๊กไม้ไม่ต้องทำสีมันจะกิน action แล้วจะกินที่สีนะฮะมาดูกันนะ action ฮะวิบวับเลยนะไงครับ วิบไหมฮะมันก็ดีฮะ ปลั๊กทำเองนะทีบเลยฮะ นี่ขนาดไม่มีสีกันขนาดนี้นะฮะถ้ามีสีจะขนาดไหนนะ นะตีตามน้ำตกมาเลยนะ หัวเข้าไป ทีนี้น้ำมันจะน้อยหน่อยนะฮะ จะมีอีกตัวไหมมาดูกันนะฮะ เจอกระสูบโทนหรือกระสูบฝูงนะดูกันนะฮะ กอยกยกเบาๆนะฮะ เพราะว่า action มันถี่ไปแล้วอุ้ย ชิบหายแล้ว เกาะต่อครับอันนี้ ก็หลุดแล้วครับ กินฮุกทางเดียวมันจะดีอย่างเงี้ยนะฮะเวลาติดต่อเราดึงให้มันง้างได้นะ ได้เล่นครับได้เล่นฮะ action ไม่เสียนะเบ็ดไม่ง้างโอเคลุยต่อ หยิบตัวไหมดูกันนะ ก็ยกนะฮะ action มันเล้ามืออยู่แล้วนะฮะตัวนี้ action ใช้ได้นะครับหวดไปเลยไหลตามน้ำมันเลยนะฮะ เพราะมันลงไปตีย้อนน้ำไม่ได้นะถ้าจะแค่กัดดีต้องตีย้อนน้ำนะย้อนน้ำนิ่งนะกัดดีแน่นอนนะ ยกนี้นะ โดนปลาเหล็กมาดูกันนะ ชะโดเห็นนี่จะอยู่ไหมชะโดน่าจะไม่รอดนะฮะ ถ้ามีตัวเนี่ยโดนแน่ฮะ ตกน้ำแรงนี่มันเลยนะตกเขื่อนก็มันนะครับ action แบบนี้ มีตัวอีกไหมดูนะ ตีไปหลังกอไผ่เลยครับน้ำหนักดีตีไกลมากครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ8 กรัมนะ สำหรับเหยื่อตัวนี้นะ ทำมา2ตัวมา test 2ตัวนะวันนี้ action นะดูปลายคันก็รู้ว่าสั่นขนาดไหนนะไหนโดนอีกแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่ฮะเอามา test นะฮะ นี่ครับผมตีตามน้ำเลยนะดูผลงานกันนะฮะ ปักไม้นะฮะตัวนี้ <laughs> เป็นไงฮะโฉบๆนะตัวนี้ ไซส์เล็กไปหน่อยฮะเดี๋ยวทำการปล่อยอยู่ครับนี่ฮะ งานไม้จริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะโอเคบ๊ายบาย ไป โอเคดูแต้มต่อไป โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหวิ่งครับวิ่งเลยครับไม่รู้ปลาอะไรฮะ โอ้โหกระสูบใหญ่ครับ นี่ครับงานไม้มือเปล่าๆนะฮะ ไม่ได้ทำสีนะฮะ โดนครับผม อยากรู้ว่ากินสีหรือ action นะฮะนี่ฮะงานนี้ได้รู้เลยนะโดนบอสด้วยนะโอ้โหออกครับ เนี่ย ปลั๊กยังทำไม่เสร็จนะเอามา test เฉยๆนะ test action นะฮะโอ้โหเป็นฝูงนะฮะ นี่ดูไซส์ครับ นี่ฮะมีไซส์โลแน่นอนนะตัวนี้ นะ ไม่ต้องทำสีนะวันนี้ <laughs> เอามา test นะฮะนะครับไซส์ ได้เรื่องครับนี่ฮะใส่เบ็ดทางเดียวนะครับ single hook นะฮะ ทางเดียวตัวเดียวหลบตอได้ด้วยนะนี่ฮะ งานไม้นะฮะนี่ครับผมทำเองเราเองเล่นเองเลยนะฮะนี่ครับผมนี่ฮะ งานกระดูกนะฮะกับกระสูบไซส์เกือบโลนะฮะตัวนี้ โอเคไปดูแต้มต่อไปว่าผมจะโดนอีกไหมฮะนี่ฮะ ไม้ไหมฮะนี่ครับ โอเคครับผมลุยต่อ สวยก็หมดฮะทีนี้โดนปลาด้วยครับ โอ้ยเนาะทรมานเหลือเกินฮะเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห ใส่มือเดียวก็ได้เอาลองดูน่าจะได้ นี่ฮะโอ้เข้าต่อไปอีก นั่นไงเข้าต่ออยู่นู่นฮะ เอาไงดี ออกมา เข้าหญ้าด้วยโอ้โหหลุดมา โอเคฮะเดี๋ยว นี่ฮะกระสูบนะฮะ กัดปักไม้ไม่มีสีไม่มีเสียงนะฮะ นะจะเอาขึ้นยังไงทีนี้มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือ เบ็ดนะฮะแบตหมด นี่ฮะจะยกขึ้นนะ นะ ฮะโอเค นี่ฮะปักไม้หลายแต้มแล้วนะวันนี้ action มันยิกมากฮะขนาดไม่ทำสีนะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันกินแบบไหนนะ นี่ครับเบ็ดทางเดียวนะโอ้ยดีว่าคันแข็งมาหน่อยนะฮะนี่ weight อยู่ที่84นะฮะคันที่ใช้เป็นคันไดว่านะฮะ เวิลติสนะฮะนี่ฮะผลงานนะฮะ นี่ครับผมปักนะฮะปักไม้นะฮะดูครับ เดี๋ยวฮะดูแต้มต่อไปนะโอ้โหเมื่อกี้แบตหมดพอดีครับปลากินอีก โอเค ฝนก็จะมาแล้วฮะ น่าจะได้อำลากันแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกก็เรื่อยๆนะฮะ ให้ดูเหยื่อนะ ให้ดูเหยื่อนะ เทสฮะ นี่ครับ มีแต่กระดูกครับ ดูใกล้ๆฮะ ไม่มีสีแล้วมางานมา test นะฮะนี่ครับสายคางเลยนะ ฉีกได้ดีฮะโอเคดูแต้มต่อไปนะ ไม่มี ครับก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะฮะกับหมาย สะพานเขียว ซับม่วงนะฮะเนี่ยปลาที่ได้ก็ กี่แต้มนะกระสูบ8แต้มนะฮะแล้วก็ชะโดนะฮะแล้วก็แต้มเล็กๆก็ปล่อยไปนะฮะอันนี้ก็จะเอากลับไปให้ แมวที่บ้านนะฮะ ก็ ฝากผลงานนะครับกับปักนะฮะภาพสั่นๆหน่อยครับต้องขออภัยนะฮะนี่ฮะ งานปักไม้นะฮะเนี่ยเอามา test วันนี้เลยนะฮะเหลาเมื่อเช้านะฮะนี่ฮะ action ก็ดีกว่าเก่าเยอะนะฮะทรงก็จะสวยขึ้นมานะฮะเดี๋ยวดูการทำสีนะเดี๋ยว อีกวันสองวันเดี๋ยวไป test หมายเขื่อนกันนะลำตะคองนะพอดีนัดกับพี่ลุงไว้นะครับ เนี่ยปลาฮะที่ได้นะฮะ เนี่ยผลงานตัวนี้เลย เนี่ยกระสูบไซส์ใหญ่กว่าเขียวเปียนะฮะไซส์โลก็มีนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะนานๆทีไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็มัวแต่ ทำเหยื่อมั่งอะไรมั่งครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาไปไกลๆนะฮะ สำหรับคันที่ใช้ก็จะเป็นเนี่ย เวอร์ทิสนะฮะของ ไดว่านะฮะ weight จะอยู่ประมาณสัก84ไม่แน่ใจนะมันเขียนว่า14 LB นะฮะเนี่ยน่าอยู่ที่84นะก็เซนก็โอเคแล้ว กับสาย PE 0.8 นะฮะ แล้วก็รอกก็จะเป็น G-Max นะฮะ ลำเพกหรืออะไรไม่แน่ใจนะฮะรุ่นนะฮะเนี่ยแต่เป็นของ G-Max นะใช้ดีครับเบรกหนึบดีนะฮะ ตอนนี้ใช้แค่นี้พอนะคันหดทุกหดนะครับ ก็เล่นไม้ อย่างเงี้ยน้ำไหลแต่น้ำเริ่มใสนะตอนนี้ นี่ฮะดูสภาพไม้นะฮะก็ประมาณนี้นะ ตอหน้าเลอะดูได้หมดนะนะครับ พอถึงตลิ่งก็จอดรถ เข้ามาตกได้เลยฮะนะรถจอดปุ๊บนะเดินลงไปหน่อยฮะ ข้างบนข้างล่างเดินลุยตีได้หมดเลยครับแถวนี้นะโอเคครับ มาลองเล่นกันดูฮะพอมีตัวฮะแต่น้ำยังเริ่มใสนะฮะก็หาตัวยากหน่อยนะฮะจังหวะเราไปเจอหลุมนะฮะ ตรงไหนที่ลึกๆก็ตีตาม หน้าตอคลองแคบหลังตอนะได้เล่นแน่นอนครับโอเคสำหรับวันนี้ครับ Fishing Freely ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม